เป็นอิหม่ามนำละหมาดญะนาซะห์ให้แม่ที่เสียชีวิต หลังละหมาดเสร็จ โดนแย่งไมค์ครับเชคและถูกบังคับให้อ่านดูอาก่อนที่จะยกมัยยิต พี่น้องถามว่าผิดไหมครับ
คือการอ่านดุอาหลังละหมาดญะนาซะห์ถือว่าเป็นบิดอะฮ์เป็นอุตริกรรมในทุกๆมัซฮับ เพราะไม่มีแบบฉบับจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้กระทำเช่นนั้น และสำหรับบ้านเราเนี่ยบางทีเนี่ยผมก็แปลกใจนะครับ ในเรื่องอิบาดะห์นี่เราก็อ่านฟัรดุอีนนะ หนังสือฟัรดุอีนที่เราสอนลูกหลานของเราเราบอกว่าเรื่องอิบาดะห์นี่มันกิยาสไม่ได้นี่แทบเอกฉันท์นะ อิบาดะห์นี่เราจะกิยาสคือเปรียบเทียบไม่ได้ ในมัซฮับทุกมัซฮับนี่เวลาไปเปิดใน หมวดของอิบาดะห์คือการปฏิบัติศาสนกิจใช่ไหม
ครับ
และไปในหมวดของอิบาดะห์นี่ก็มีหมวดของการละหมาดกิตาบุสศอลาห์ และตอนปลายของหมวดการละหมาดนี่ก็มีศอลาตุลญะนาซะห์หรืออัลญะนาอิซ ก็คือเรื่องญะนาซะห์ทั้งหมด รวมถึงเรื่องการละหมาดญะนาซะห์ และกิจกรรมอื่นๆด้วยไปเปิดดูนะครับในมัซฮับต่างๆในตำราต่างๆมีไหม ที่อิหม่ามชาฟีอีหรืออิหม่ามคนอื่นบอกว่าพอละหมาดแล้วเนี่ยเอามายัดเนี่ยเอาวางไว้แล้วก็ให้อ่านอย่างนี้อ่านอย่างนี้อะไรอันนี้แล้วก็ขอดุอาอย่างนี้ ไม่มีนะครับอันเนื่องจากว่าการละหมาดญะนาซะห์นั่นเองเป็นการขอดุอา
ไม่มี
เพราะในละหมาดญะนาซะห์เราขอดุอา แล้วทำไมดุอาที่เราจะอ่านหลังละหมาดนี่ทำไมไม่มาขอในละหมาด ทำไมไม่มาขอในละหมาด การที่เราได้อุตริหรือประดิษฐ์การกระทำส่วนหนึ่งส่วนใด ที่มันไม่มีในแบบฉบับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นมุฮดะซาตเป็นสิ่งที่ใหม่ เติมจากสุนนะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพิ่มเติมมาต่อเติมมาและท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เตือนไว้ในหะดีษบันทึกโดยอิหม่ามติรมิซีว่า วะอียากุมวะมุฮดะซาติลอุมูร พวกท่านทั้งหลายจงระวังเรื่องมุฮดะซาตของกิจการมันก็คือเรื่องใหม่เรื่องอุตริ เรื่องประดิษฐ์เรื่องใหม่ๆเรื่องต่อเติมให้ระมัดระวังฟะอินนะคุลมุฮดะซะตินบิดอะฮ์ทุกเรื่องที่มันอุตริประดิษฐ์ต่อเติมนั้นเป็นบิดอะฮ์ บิดอะฮ์นี่หมายถึงว่าไม่มีในศาสนาวะกุลุบิดอะตินฎอลาละห์และบิดอะฮ์ทุกชนิดอุตริกรรมทุกชนิดเนี่ยเป็นการหลงผิด และในการรายงานของท่านอิหม่ามนะซาอีมีสำนวนที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ากุลุฎอลาละตินฟินนาร และการหลงทุกประการเนี่ยย่อมเป็นหนทางไปสู่นรก นั่นไม่ใช่หมายรวมว่าใครที่จะขอดุอาหลังละหมาดญะนาซะห์จะเข้านรกนะไม่ใช่นะแต่ความที่ ทำหรือเชื่อในสิ่งที่ไม่มีหลักการศาสนาเนี่ยมันมีความเสี่ยง และหลักการศาสนานี่บอกว่าอะไรที่มันมีความเสี่ยงอะไรที่มันบาปอะไรที่มันไม่ถูกต้องนี่นะมันจะมีการลงโทษอัลลอฮ์อาจจะให้อภัยก็ได้ แต่หนทางของมันนี่นะมีความเสี่ยงที่จะถูกลงโทษในนรกจึงต้องระวัง นะครับสรุปแล้วถ้าเราได้ละหมาดญะนาซะห์แล้วก็ไม่ขอดุอาหลังละหมาดญะนาซะห์นั่นคือถูกต้องตามแบบฉบับของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ตามแบบฉบับของบรรดาซอฮาบะห์ทั้งปวงตามแบบฉบับของบรรดามัซฮับทุกมัซฮับรวมถึงมัซฮับอิหม่ามชาฟีอีของเรานะครับ แล้วการที่มีคนบิดอะห์ การกระทำของเราถือว่าถูกต้องแล้ว
ครับ
ถ้าเราไม่สามารถปราบปรามสิ่งเหล่านี้เนื่องจากว่าอิทธิพลของคนบางคนหรือความแข็งกระด้างของคนบางคนในเรื่องนี้นะครับเราก็ไม่ผิดถ้าหากว่าเราไม่สามารถห้ามเรื่องนี้ได้นะครับ
ครับผม